ปลานิล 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 ปลานิลสองตัวพี่น้อง ไปพี่น้อง ปลานิลสองตัวแล้วพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย ปลานิลสองตัว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว้าย เนี่ยพี่น้อง ปลานิลสองตัวบักใหญ่พี่ ปลานิลใหญ่ได้พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดได้ไดวะ เฮ็ดได้ไดวะ ตัวนี้พี่น้อง กล้องสั่นเด้อพี่น้องเด้อ กล้องสั่นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาปลาก่อน ได้แล้วพี่น้อง ว้าย ว้าย ว่าสิบ่ได้ ว่าสิบ่ได้พี่น้องเอ้ย ย่อแวบ ย่อแวบ ได้แล้วพี่น้อง ปลานิลสองตัว ครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง ยกสะดุ้ง มาค่ำมื้อนี้ ค่ำในจังหน่อย มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นนำกันกับช่องคนลุ้มน้ำโขง มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้อง บาทแรกแห้งหมาน เมื่อวานนี้ฝนตกบ่ได้มาพี่น้อง ฝนแฮงพี่น้อง พายุเข้า โอ้ย พังหมดที่สั่งก็ได้ ปลานิลน้อยพี่น้อง ปลานิลน้อย ปลานิลน้อย ได้ปลานิลอีกแล้ว มันก็ได้พี่น้องเอ้ย ปลานิลน้อย นิลน้อยตัวนี้ สิหมานปลานิลใหญ่บ่ มาเด้อ มาเด้อ ลูกมาและแม่มานำ เงียบเลยแม่เฮ้ย ปลาคาบของพี่น้อง ปลาคาบของ กิน ทางเหนือเขาจะเอิ้นปลาแว่น <laughs> ทางเหนือเขาจะว่าปลาแว่นเขาจะว่า นี่ปลาคาบของ บางคนกับปลากระแตบ แล้วแต่ผู้ที่เอิ้นที่ฮ้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมา มาแล้วมาแล้ว พี่น้องมาแล้ว เก็บปลานี่ไปตากพี่น้อง ปลาคาบของไปตาก ตากแห้ง โอ้ปลานิลน้อย ปลานิลอีกแล้วพี่น้อง ปลานิลอีกแล้วเด็กพี่น้องโอ้ย เนาะ ปลานิลน้อย อีกแล้วปลานิลตัวใหญ่ นิลน้อยพี่น้องเอ้ย เลยลูก คือบุพาแม่มานำ มันจะลูกจะบ้อมนี่ โอ้มีแต่ปลานิลที่เหมือนนี้ <laughs> มีแต่ลูกปลานิลพี่น้อง โอ้ มีแต่ลูกปลานิลนี่บ่ ปลานิลน้อยนี่บ่ พี่น้อง ปลานี่ ปลาซิวเข้าเนาะ คาตาตัวหนึ่ง มีปลาน้อย โอ้ เอ้ย ลมอีกก็ได้ ปลาอีก ปลาครับ ปลาซิวเข้า มีแต่ปลาซิวเข้าน้องเอ้ย ปลาซิวเข้า สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มายกสะดุ้งอีกแล้ว จักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ ลมแฮงแฮงมื้อนี้นะ เป็นมืดๆ ครึ้มๆ คือฝนสิตก จักมันสิจั่งใดดอก จักสิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง เป็นจั่งใดก็ลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ กับช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ มา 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 บาดแรกแฮงหมานพี่น้อง บาดแรกแฮงหมานเป็นจั่งใดเนาะ ลมแฮงแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย ลมแฮง ยกยาก วางสะดุ้งยาก ปลาลิ้นหมานบ่ ปลาลิ้นหมานบ่ ลมแฮงที่สุดพี่น้อง ทิ่มกระดุ้งก็บ่ไป บ่ไปเลย กระดุ้งก็ได้ เออ ปลานิล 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 ปลานิลสองตัวพี่น้อง ไปพี่น้องปลานิลสองตัวแล้วพี่น้อง <laughs> คุณน่ะ พี่น้องเอ้ย ปลานิลสองตัว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว้าย เนี่ยพี่น้องปลานิลสองตัวกับใหญ่พี่ ปลานิลใหญ่ได้พี่น้อง โอ้ยเห็นได้ไหนวะ ได้ไหนวะ พี่น้อง กล้องสั่นเด้อพี่น้องเด้อ กล้องสั่นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาปลาก่อน ได้แล้วพี่น้อง ว้าย ว้ายว่าสิบ่ได้ว่าสิบ่ได้พี่น้องเอ้ยย่อแวบย่อแวบ ได้แล้วพี่น้องปลานิลสองตัว มาถึงบ้านแล้วพี่น้องมาแต่เว้นแน่มื้อนี้ยังพันค่ำมาก่อน มาฮอดเฮือนพอดีได้เปิดไฟพี่น้อง เพราะว่า มันลมแฮงพี่น้องลมแฮงลมพัดเราบ่ค่อยยกสะดุ้งยาก วางสะดุ้งยากแล้ว หนาวน้ำพี่น้องก็เลยมาซะ แต่ก็หมานอยู่ได้พี่น้องหมานอยู่หมานบาทเดียวพี่น้องโอ้ย ได้ปลาบาทเดียว ได้ปลานิลสองตัว เกือบ2 โลพี่น้องปลานิลสองตัว ตัวหนึ่งได้โลหนึ่ง ตัวหนึ่งประมาณครึ่งโลนี่มั้งพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ ได้บาทเดียวพี่น้อง <laughs> ปลาน้อย3-4 ตัวพี่น้อง อะไรพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย